ก่อนที่เราจะทำพุดดิ้งขนมปังวันนี้ผมก็มีแผน
เราจะแกล้งน้องแกล้งเมินน้องกัน
ใช่เราจะ เราใช่เราจะแกล้งเบิร์นน้องไว้ทุกคน
ทำอะไร
เจ้าเป็นเบอร์น้อง
เขาไม่ได้ให้อย่าง
น้องก็คือให้แล้วก็ยิ้ม <laughs> น้องจะเป็นบาป
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดร๊ากอาย Channel ซึ่งวันนี้เว้ยผมก็มี challenge อีกแล้ว เราก็จะมาทำนี่เห็นปะ เราก็มีวัตถุดิบแล้วนะ ก็ไปเตรียมมาแล้วนี่ก็จะมีนม แล้วก็นม นม ผงอะไรนะ น้ำอะไรกลิ่นกลิ่นวานิลาเนาะช็อกโกแลตเอามาโรยหน้าเว้ยซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำ
กินวานิลา
challenge ที่แบบใน ติ๊กต๊อก เนาะที่เขาทำแบบเค้กอะ
เขาไม่ใช่เค้ก
ซึ่งผม มันคืออะไร
มันคือพุดดิ้ง
มันคือพุดดิ้งนะครับมันจะเด้งดึงๆเลยเราก็ได้ทำการปั้นเชฟขึ้นมาคนหนึ่งนี่มาดูเชฟกิ่งเอสวัสดีทุกคนเลย ก็พูดหน่อย
อ๋อวันนี้เราก็จะมาทำพุดดิ้งขนมปัง
นี่เราก็ให้นี่เป็นเชฟกิ่งของช่องดร๊ากอายนะครับเราก็จะมาให้เชฟกิ่งทำให้กินเนาะ
ซื้อแป้งมาทำไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปเออซึ่งเราก็จะมาทำเค้กเนาะก็เชฟกิ่งก็ไม่น้อยหน้านะอยากทำไก่ป๊อปแล้วก็ทำพุดดิ้งเนาะพุดดิ้งขนมปังมีนมใช่ แล้วก็มีอีกแผนหนึ่งเลยเราจะทำอะไร เออนั่นแหละก็เราชมเราชมโอเคก่อนที่เราจะทำพุดดิ้งเออพุดดิ้งขนมปังวันนี้ผมก็มีแผนอีกแล้วเนาะแผนอะไร
เราจะแกล้งน้องแกล้งเมินน้องกัน
ใช่เราจะ เราใช่เราจะแกล้งเบิร์นน้องไว้ทุกคนเออน้องจะเป็นอาการยังไงเนาะเออก็ฝากติดตามด้วยก็โอเคก็เริ่มแผนการได้ ไปโอเคก่อนที่เราจะแกล้งน้องนะก็ฝากทุกคนแบบให้กำลังใจด้วยเนาะก็กดไลค์คนละไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วย ดร๊ากอายไทยแลนด์ โอเคเราก็ไปทำพุดดิ้งขนมปังกันเลยไป
เราซ่อนขนมปังน้องนะคะ
<laughs> มันก็เป็นแผนการของเราเนาะโอเค
เดี๋ยวขนมปังอยู่เซอร์ จ๊ะ ไปถามไอ้เธอดู
โอเคเราก็มาเริ่มแผนการกัน
ไอ้เทิดขนมปังอยู่เซอร์ เทิดขนมปังอยู่เซอร์ ไอ้เทิด ขนมปังอยู่เซอร์
เริ่มแผนการกัน
ไอ้กินไอ้ทอดไม่ต่อ กิน
ไอ้เก้ง
ไง ก็นั่นแหละน้องเริ่มหัวเราะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแผนการต่อไปเนาะเออแล้วก็ทำขนมต่อไปสองคนโดยเราจะไม่พูดกับน้องเช่นเคยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการปั่นครับก็จะเอาขนมปังมาปั่นเนาะ
อุ้ยลืมไข่ไก่
เอาไอ้กินไอ้กินค่ะเอาขนมปังมาเลย
ไข่ไก่อยู่ตู้กับ
เธอแบบไข่ไก่ไป
ไข่ไก่
มีบ่
มี
เอาไป
กินต้องใส่ไข่ไก่จังหน่อยเหรอ
เรา เอาสี่สี่แผ่น
อืมสี่แผ่น
เอามาหกฟอง
เอ้าเลยบอกน้องเขาไหม <laughs> ไม่ไม่เราไม่ตัดเราก็เออใช้เนาะ เดี๋ยวน้องจะร้องเร็ว มาแล้วมาแล้ว
เอามาหกฟองเลย
มันใส่หลายฮะ มันจะใส่หกฟองอยู่นะ
ก็ตาม
ทำคิมจะได้แซ่บแซ่บ
ทำไมเธอไม่เจาะนมให้เขา
น้องไม่เปลี่ยน
เอาก็ใช้มีดแข็ง
นี่ก็เป็นนมข้นครับนมข
ไปเลย ไป้เลยไปเจาะนมเล็กเจาะ
นๆเออกระเทยไปโหลด
โอเคเราก็จะมาใส่นมข้นกันนะคะ
ครึ่งกระป๋องนะครับครึ่งกระป๋องก็นั่งรออีกประมาณ
แต่ว่า คนเจาะก็ทำรูเล็กเกิน
มันใช้มีดแล้วไม่มีที่เจาะ
เรา ไม่ได้อะต้องถึงมือเรา
โอ้มันเล่นของมีคมนั่น
รูใหญ่ๆไปเลย
ใส่นมครึ่งกระป๋องนะครับโอ้เป็นตะหวานนะจิวเพราะว่าต้องเพิ่มขนมปังนะนี่
พอแล้ว
พอพินก็ไง
พอแล้วพอแล้ว แล้วก็จะมาใช้นมคาร์เนชั่น
นม นมอะไร
คาร์นิช
คาร์เนชั่นเหรอ
อืมอยากกินนะ
อ๋อล้นเลย
เราเราใช้ฟองไข่หกฟอง
หวานถามหา อืมแต่ก็ใช้อยู่ อืม
กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอม
อยากหอมจังเลย ใส่หลายๆยังหอมๆเลยนะครับเต็มเลย
ไอ้กินยับปาน ไอ้กินยับปาน
หลายๆ
ทาครีม
ดูก่อน
ทาครีมมะพร้าวไหม
โอ้คือแบบ
ทาครีมมะพร้าวไหม
เทเลย
โอเคเราจะพอแค่นี้
แล้วก็พอพอแค่นี้ก็กินใช่ไหม
ใช่
ยี่มันคือดำๆเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตมันมันไม่ได้ดำนะเป็นสีน้ำตาลแต่มันมืดไง
ก็นี่มันเป็นช็อกโกแลต โอเคเราก็จะมาเทใส่เนี่ย
กองด้วยเหรอ
กองด้วย
มาดูกันว่าความละเอียดของเครื่องปั่นเนาะมันเป็นไง ว้าวไข่ข้นไข่ข้นเออร้อนร้อนร้อน
ทำไมมันออกแค่นี้
จะเอาหูน้อยนะ เขาว่าเทหลวด
ก็จะเทเลยนะ
เนาะเอาที่กองก็บางโพดนี่ นี่นะครับจะไปนิ่งนะครับตอนนี้ก็ตั้งซึงไว้แล้ว
ดูถ้ามันถ้าไม่กรอบมันก็จะเป็นแบบนี้
ใน ไม่ไรเรากินได้นะมันก็น่าจะเด้งอยู่
กินด้วย กินกินเหมือนหัวไม่คุยน้ำดีมาก
กำลังร้อนๆเลย
มาค่ะกินด้วย
โอ้ยมันต้องร้อนมือแน่
อ๋อว่างอีเลย
เฮ้ยทาครีมทาครีม
โอเคแล้วก็จะนึ่งไว้สักสามสิบนาที
ตอนเย็นแล้วก็ค่อยกินเนาะ
ใช่
<laughs> ตอนนี้ก็ตอนเที่ยง
โอเคเราก็รอรอดูตอนมันเสร็จนะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
เออ เอาแล้วเอาแล้วเอ๊กับน้องเอ๊กับน้อง
โอเคเราก็ทำตามแผนได้แล้วนะ
เราก็จะเอ่อแกล้งพูดกินกันสองคนเนาะเออไม่น้องกินด้วยวันเนี้ย
เราก็จะ อืมใช่
โอเคก็นั่นแหละ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยน้องเธอไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> ไปน้องไงเนี่ย เออเราเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นเนาะอันนี้ก็เป็นแป้ง เฮ้ยเอาข่าวเอ้ยอันนี้ก็เป็นอะไรวะเกล็ดเหรอ
เก็บขนมปัง
เกล็ดขนมปังแล้วก็แป้ง แล้วก็กินกันสองคนเนาะ
ใช่
เออ
นี่เราเราก็จะไปทำเอ่มอันนี้กันต่อดีกว่า
ใช่
แล้วรอระหว่างรอการนึ่งขนมเอ่อพุดดิ้งนะไป
ใช่ เมนูต่อไปก็ ไก่ป๊อป
เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นไก่กันนะคะเราเราก็จะหมักไก่ทำไก่ ไปเราก็จะไปทำกันเลยโอเค
ไป
น้องแหน
งอนแล้วไง <laughs> โอเคตอนสุดท้ายเราค่อยไปงอนะ โอเคเราก็มีแผนซ้อนแผนเป็นอกไก่เนาะเราใช้อกไก่นะอันนี้เราจะสับไหม
หกคน
คนมันยาว เราก็จะใช้อกไก่ ทำเป็นตอนบักฮอตเนาะ
ลอกหนังออกอุ้ยลอกง่ายอยู่นะเนี่ย
เออ กินดิบเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแอบดูน้องเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ตอนนี้เราก็จะไปดูน้องแล้วว่าตอนนี้น้องทำอะไรอยู่ เฮ็ดเผื่อ เฮ็ดเผื่อฮัลโหล นะคือตอนนี้ก็นะก็น้องก็ร้องไห้แล้วน้องเจ้าให้
เป็นยัง
เจ้าให้อย่างน้อง
ป้าไม่ได้ทำอะไร
เจ้าเฮ็ดเผื่อน้อง
เขาไม่ได้เป็นอย่าง
น้องเจ้าคือให้แล้วก็ยิ้ม <laughs> น้องจะเป็นบาว <laughs> อืมไก่อกไก่อ๋อสนิมใครสนใจเนื้อสัตว์นะครับก็ จ่ายไหมนี่ กินไหม อ๋อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดร๊ากอายไทยแลนด์เจ้าเป็นเผื่อจ่าตายคือเหลียง เจ้าไม่เจ้าไม่ได้กินน้ำเด้อเจ้าคอยถ่ายคลิปอยู่ เจ้าไม่ได้กินเจ้าทำใจ อดเอา นอน นอนนี่แหละจะไม่ได้กินดอก อันนี้ก็เป็นหมียักษ์นะครับหมียักษ์ขี้ดร๊ากอายเอามาให้คุณสัสิวันเนาะตัวใหญ่ไหม อะไร เมื่อนบ่ไม่เอาน้ำบ่ไม่เอาน้ำหรือไง โอ้มีการทาแป้งนะครับเสริมสวย ซื้อยัง เจ้าซื้อเบอร์ สวนไหม เจ้าเมื่อเมื่อไว้ยังไง ก็ เออ น้องเจ้ามีหมอน้ำควายน้องเจ้า
โอเคเราก็จะมาหมักไก่กันนะคะหมักแบบบ้านๆเราไม่ใส่พริกไทยนะ
มากด้วยเหรอ
เพราะเราไม่ชอบ
อืมก็เชฟกิ่งใส่
อันนี้คือซอสหอยนางรม
อะไรวะ ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ เชฟทั่วไปเขาก็ใช้กันนะครับซอสหอยนางรมใช้ดีต้องมีติดบ้านไว้
ใส่น้ำปลานิดนึงเราก็ไม่ค่อยชอบน้ำปลาเท่าไหร่
เข้มแล้ว มือเจ้าก็เข้มแล้ว
ใส่รสดีด้วย
เราจะกินกันสองคนนะครับแล้วก็ให้สนิมกินด้วยเนาะสนิมเนาะ อีกคนเราก็ไม่ให้กินนะครับไปแล้ว
โอ้ นี่
อ้า
ไม่มีเซนเลย
โอเค
น้ำเย็นนะโอ้
โอ้ไหนติดไหมมาดูสักก้อนดิ ว้าว
ใหญ่ๆไปเลย
ไหนไหน อืมก็เป็นตะกินอยู่ เบียว อืม ไหนก้อนที่สอง ก้อน
เราทำแบบก้อนใหญ่ๆแบบพอดีคำ
อันนี้ก็เป็นไก่ป๊อปของเราเนาะเขาปั้นเสร็จแล้วนี่เชฟกิ่งปั้นเองกับมือน่าจะเค็มน่าดูนะ
เสร็จแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม โอเคเราก็จะทอดนะทีนี้
กำลังตอนนี้กำลังปั้นเชฟกิ่งครับก็ฝากติดตามเชฟกิ่งด้วยเนาะตอนนี้เพิ่งได้หมวกมาใหม่นะเดี๋ยวจะสอนทำกล้องติดหมวกนี่นะทุกคน ว้าวโอ้มันมันแบบแล้วเนี่ย เด้งดึงดึงเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ร้อนอยู่รอให้มันดูนิดหน่อยเดี๋ยวเปลืองค่าไฟเออก็นี่แหละ เป่าพัดลมก่อนก่อนที่เราจะไปแช่ตู้เย็นนะครับก็ไปดูกันว่าช็อกโกแลตด้านล่างจะน่ากินไหม เออก็ยังไม่ชิมเลย เมื่อกี้เราก็ทำการหมุนรอบเนาะเอาซอก อย่างเงี้ยเออแช่ตู้เย็นกันเราก็จะมาพลิกกันนะครับสามสองหนึ่ง มาดูกันว่าช็อกโกแลตจะติดไหมมาดูใกล้ มาดูใกล้แล้ว
ไม่ติดโอ้โห
ที่จริงมันต้องรอมันแข็งอะตอนนี้ผมว่ามันเหลวแน่นอนเพราะว่ามันยังไม่เย็นเนาะ เรารีบเกินไปอะ
เฮ้ย
เย็ดมันยังไม่แข็งเนาะมันต้องแข็งกว่านี้ก็จะมาปาดกันนะครับมาดูกันว่ามันจะเยิ้มไหมเออเหมือนเชฟกระทะเหล็กอะ ปาดอย่างนี้เนาะ โอ้นุ่มนะนุ่มนุ่ม ประมาณนี้ เย้ดูดูดูมาดูแก น่ากินไหม ที่เราก็จะไปงอน้องเนาะน้องก็นี่ อาหารเราก็เสร็จแล้วพุดดิ้ง สวยปะอันนี้ก็ไก่ป๊อปของ เชฟกิ่งนะครับอืมอันนี้ก็เชฟกิ่งทำเหมือนกัน น่ากินไหมดำขึ้นเลย โอเคเราก็จะไปง้อน้องปะ เธอไม่เอา
ไม่คือแบบ นางบอกให้เราใส่ช็อกโกแลตด้วยมันก็เลยดำ
ใช่ มันก็น่ากินอยู่เห็นไหมอืมน่ากินก็เยอะโอเคปะ Happy birthday to you Happy birthday
ยิ้มสวย
ไหนไหน มีคนงอนไหน ไหนเธอเอามีทับด้วย
ยิ้มสวยย่า
ไปกินเค้กแล้วไปกินพุดดิ้ง
เฮ้ยเค้กอยู่ไหนอะ
ใช่เราจะกินพุดดิ้งสองคนเนาะก็ไปดูแล้ว อันนี้ไม่ต้องกินนะไปดูเฉยๆมาไปแล้ว
ฮะ
<laughs> โอเค
โอเคโอเค
มามาไปกินด้วยกัน
โอเคเราจะให้กินด้วยโอเค
ชี ชี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดิลองดิ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ได้ไอนะครับดูดูทุกคน ดูวิธีการติดของคุณสศิวรรณนะ อ่า
ไม่เราไม่ใช่ เอฟ ซี แต่เราเป็น F แฟน
เอฟแฟนไปไหม ก็จะมากินให้ทุกคนดูเนาะนี่มาดูมาดูพุดดิ้งของเรา นี่เห็นปะ นุ่มๆเลยเดี๋ยวก็มันเมื่อกี้ชิมไปแล้วเนาะนี่มันไม่หวานไงตัวเนี้ย ดังนั้นด้วยเราก็จะใส่นมใส่นมเพิ่ม
มีดบาดปาก
น่ากินไหม
บอ
ดูราดตรงนี้ด้วย ใส่นมน้อยเกินไปอ่ะต้องเยอะกว่านี้ ใครไปทำเนาะก็ใส่ไข่ตั้งหกฟองอ่ะ
ไม่ไม่มันมีคนบอกว่า มันจะหวานมันจะหวานแล้วก็เลยพักนม
ที่จริงมันไม่ถึงครึ่งนะเดี๋ยว อืมอืม อร่อยอร่อย
ดู
อันนี้คือไก่ไก่ไหม้นะครับไก่ป๊อป
ไม่มันไม่ได้ไหม้มันเป็น
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ไหม้
ไม่ มันไม่
ไม่มันไหม้
อืม
สามสอง <laughs> เป็นไงหวานไหม ในบ้านในบ้าน
เอาชิ้นน้อย ใจมาก
ยังเหรอ ชิมชิมแล้วบอกความรู้สึกนะว่ามันอร่อยไหม
ขอขอคำใหญ่ๆ
ขอคำไม่ใหญ่ไงไม่ค่อยถึงแบบรสชาติหวานไหม นุ่มเนาะ หรือว่าผ่านอยู่อันนี้ก็เพิ่งดูมาจาก YouTube ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าอยากให้ทำอาหารเนาะก็นี่เมนู ตามกระแสทุกคนคือแบบใครแบบอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้อันนี้ก็ไปดูมาจาก ติ๊กต๊อก แล้วก็ไปดูในใน YouTube เนาะดูใกล้ๆโอ้ดูนมผสมช็อกโกแลตนะน่ากินนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บๆก็ลาท่านผู้ชมหน่อย
ตายจังเลยอ่ะ
โอเคไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องบ๊ายบายหน่อย แหมไม่อร่อยคำโตเลย ไหนๆขออีกคำขออีกคำ ไม่หรอ อ๋อหมดแล้วโอ้ นู่ดูดูคนบอกว่านิดเดียวนะ แหมเต็มปากเต็มคำอร่อยนะสำหรับเด็กเนาะก็น่าจะชอบอยู่ แล้วก็เราก็จะไปกินไก่ป๊อปหายงอนยัง หายแล้วอืม
แค่แกล้งเฉยๆ
เนาะไปแล้ว
บ๊ายบาย จุ๊บๆ
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ